สวัสดีครับ จากการทดลองคลิปที่แล้ว การเด็ดใบองุ่นแบบไม่ต้องงดน้ำของสายพันธุ์อานูต้า ผลที่ได้ก็คือติดช่อมาแล้วครับ หนึ่งช่อ แล้วก็สองช่อครับ ออกง่ายนะครับ สายพันธุ์อานูต้า เข่งนี้เลยครับ แต่เพิ่มเติมคือทำที่บังฝน เพราะว่ากลัวน้องเป็นเชื้อรา สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำเลยนะครับ สายพันธุ์อานูต้า ดกพวงใหญ่นะครับ นี่กิ่งก็สวยครับ ติดผลง่ายจริงๆ ครับ ถ้าเราทาดอแม็กที่ตา พวกนี้ก็จะทำให้แตกตาเยอะขึ้น จะทำให้ได้ลูกเพิ่มขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ลูกจะเยอะขึ้นนะครับ แต่แค่สองพวง ถ้าในเข่งแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ